อันนี้เขาเรียกพิมพ์ธรรมดา พี่รู้แล้วเนาะว่าดูยังไงเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลย
อ่า อ่าพี่ดูตรงนี้ ธงตัวนี้มันจะห่างเขี้ยวมันจะเป็นเป็นเม็ดเหมือนเม็ดข้าวโพดอ่ะพี่ดู
ธงห่างกับธงสูง
อ่าธงมันจะห่างยันข้างบนอ่ะพี่ดูแล้วพี่มาดูองค์นี้ นะธงมันจะห่าง แล้วพี่ดูเขี้ยวหนุมานมันจะเป็นเม็ดเม็ด
เออดีไว้ไว้มาศึกษานะ
มันเป็นเม็ดใช่ป่ะ อ่าแล้วพี่ดูองค์นี้
เออ
สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องพบกันในช่องสอนอ Channel อีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับว่าวันนี้บรรยากาศหน้าตู้พระเครื่องสอนอพระเครื่องที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิ มีลูกค้าเข้ามาบูชาพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหรือพระเกจิอื่นๆอะไรบ้างนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่องสอนอ Channel ไปชมในคลิปกันนะครับว่า มีลูกค้ามาเช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนและเกจิอื่นๆอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวเนาะ
ใช่
ต้องตามให้ได้
เขาเรียกสี่จตุรเทพที่ผมลงใน YouTube อ่ะอืม
ตามเลยเดี๋ยวไปใส่ข้างหลังนี้ก็ได้สักห่วงหนึ่ง
อ่า สวยอยู่
ผมก็จัดไปเรื่อย
ก็ถือว่าสวย ชุดนี้
ทีนี้ก็
อันนั้นหลวงพ่อโสธรเหรอพี่
โสธรศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้า โอ้เล่นพระลึกๆเหมือนกันนะพี่เนี่ย
ศูนย์ห้า มีหมดผมว่าหลวงพ่อผมก็ใส่ไปเรื่อย
พ่อเกษมอ่ะนะ
มีเหรียญระฆัง
อืม
มีหลวงปู่โต๊ะอยู่ที่บอกมีอยู่
อืม
แปดเก้าพิมพ์
ลองมาดูมาดูได้พี่
ตาใหญ่ตุ๊กตาเล็ก
ลองมาดูแล้วก็เราจะได้รู้ราคาว่าเอออนาคตถ้าว่าเราจะนั้นนะมาได้ถ้าตู้นี้ถ้าเพื่อนผมอยู่
นี่ไง ถูกเยอะ
ก็ล่าสุดก็คนที่บูชาเนี่ย จะ หนมโกเนี่ยพระพระผงหนมโกไปเมื่อวันพระที่แล้วที่ผมไลฟ์สดอ่ะ
อืม
เขาไปถูกรางวัลที่สี่ตั้งห้าใบถูกสองตัวอีกแล้วเขาก็ไปทำบุญที่วัด
ฟ้ามาก
กล้องนี้จับมือสั่นนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
มีวัวด้วย
อ๋อเหรอ
เสือไฟฟ้า
นี่วัววัวธนู
ก็อันนี้ชอบเหมือนกัน
ฮะ
มีเหรียญกลม
อ๋อกฐินสี่เจ็ดเขาเรียกกฐินสี่เจ็ด
นอกจากเหรียญ ก็มีอันนี้ไงไอ้ที่ดูไปแล้วเนี่ย
อืม
พกมาเช็คเช็คไว้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ดู ว่าดีไหมไม่ดีอะไรก็เก็บ
ได้ครับพี่มาดู
แล้วเก็บไว้คนเดียวก็คิดไปคนเดียวอ่ะ
<laughs>
คิดไปเอง คิดไปเอง
โอ้มีหลายลูกพกมาเยอะ
เนี่ย
นี่ไงพี่ก็เอามานี่ไงเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่ามันดูยังไง
เนี่ย อ่า
เออนี่เดี๋ยวให้ดู อืม อ่าอันนี้พิมพ์ธรรมดาพี่ส่อง มันจะมีขีดตรงนี้
ธรรมดาคือนิยมใช่ป่ะอ๋อไม่ไม่นิยม
ไม่ไม่ มันมันมันนิยมทั้งสองพิมพ์นะครับชนะจนนะครับมันอยู่ที่ว่าการหายากอันนี้มันอันนี้มันจะมีมากกว่าไอ้นั้นอ่ะอันนี้เดิมๆมันอ่ะพี่ดูมันจะมีขีดกับตรงนี้อ่ามันจะมีเส้นอยู่
นี่ก็เดิมเดิมเลย อ๋อ ขีด อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อเส้นตรงขวางตรงแก้มเนี่ยนะแก้มเสือ
เหรียญชนะจนนะครับ อ่าตรงแก้มเสือมันจะมีเส้นแล้วก็ตรงหูเนี่ย
และตรงตรงนอนหูตรงหูตรงอาหู
อ่าจะมีเม็ดเม็ดอยู่เห็นป่ะเป็นเม็ดเม็ดอ่ะเส้น
อ่าใช่หูหูเหมือนเหมือน
ใช่ แต่ถ้าเหรียญอื่นของพี่มันไม่มีแบบนี้นั่นน่ะคือบล็อกเนื้อเงิน
ฝนดาวตกเหมือนฝนดาวตกข้างหูนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
หูซ้ายหลวงพ่อขวามือเรา
นี่เป็นเขาเรียกเหรียญโล่เหรียญโล่ นี่ก็จมูกโด่งเฟี้ยวเลยเนี่ย ถือว่าเก็บผ้าดีมากเลย มีรายการประกวดด้วยนะ เก็บชิ้นสอง
นี่มีราคาอยู่ด้วยเนี่ยเนี่ยกล่อง
ใช่เออโอ้ย
สามพันน่ะ
เดี๋ยวนี้ห้าหกพัน เลขดีด้วย
อ่า สวย
ถือว่าเก็บดีจมูกโด่งเนี่ย คือถ้าส่งประกวดเนี่ยกรรมการเขาจะดูจมูกก่อนเลย
อ๋อ
เออจมูกโด่ง
นี่ก็กลัวกลัวทองหมองมาสสองสองชั้นเลย
อืม ผมเคยได้มาเนี่ยมีหน้ากากทองสองแผ่น ผมยังเก็บไว้อยู่เลย
ซ้อนกันเหรอ
ใช่ซ้อนกัน
อ๋อดีนะ
อันนี้รู้แล้วเนาะว่าดูยังไงนะเออ
รู้แล้วรู้แล้วอันนี้อันนี้
ผมพี่ พี่ไปดูของพี่ที่บ้านถ้ามันมีอีกถ้ามันไม่มีแบบนี้ นั่นแหละ
อันนี้สวยไหม พอได้อยู่เนาะ
วอถอคมชัดลึก จมูกโดนนิดๆไปคือเหรียญรุ่นนี้ยังไงก็โดนจะโดนมากโดนน้อยเพราะว่าเขาเขาปั๊มเยอะเขาก็มากองกองเนี่ยเหรียญกฐินทำบุญร้อยร้อยร้อยเนี่ย อันนี้เขาเรียกพิมพ์ธรรมดา พี่รู้แล้วเนาะว่าดูยังไงเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลย
อ่า อ่าพี่ดูตรงนี้ ธงตัวนี้มันจะห่างเขี้ยวมันจะเป็นเป็นเม็ดเหมือนเม็ดข้าวโพดอ่ะพี่ดู
ธงห่างกับตัว
อ่าธงมันจะห่างยันข้างบนอ่ะพี่ดูแล้วพี่มาดูองค์นี้ ธง นะธงมันจะห่าง แล้วพี่ดูเขี้ยวหนุมานมันจะเป็นเม็ดเม็ด
เออดีไว้ไว้มาศึกษานะ
มันเป็นเม็ดใช่ป่ะ อ่าแล้วพี่ดูองค์นี้
เออ ถือว่าเป็นมานั่งเป็นเพื่อนคุยนะ
ได้พี่ไม่เป็นมีปัญหาหรอกลูกศิษย์เหมือนกัน คือมันจะเป็นบล็อกนี้แหละบล็อกเนื้อเงินนี่แหละ อ่าพี่ดูด้านหลังนะว่าธงเหมือนเหมือนองค์ของพี่ไหม
อ๋อธงมันชิดยันหน่อย
มันชิดเลยแล้วก็เขี้ยวจะยาวแหลมนะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจแล้ว
งงเลยเออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่าละ
เนี่ยเขาจะเป็นบล็อกเดียวกันเนี่ยบล็อกเดียวกันเลย
ได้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 บล็อกเดียวกันนี้
อ่าใช่พี่ดูเนื้อเงินเหมือนกัน
อืม
อืม
เข้าใจแล้ว ถ้ามีอยู่สองเหรียญมาเดี๋ยวไปดูอีกเหรียญก่อนอีกเหรียญเลี่ยมแล้วด้วย
อืม
อันนี้ชิดชิดเยอะเลย เขี้ยวเขี้ยวสวยกว่านะ
อ่า
เขี้ยวหนุมานสวย
เพราะว่า ผมก็จะใช้เนี่ยเนี่ยที่ว่าติดกายที่มีประสบการณ์เนี่ยตอนแรกผมจะไปเลี่ยมทองเพราะว่าไม่เลี่ยมหรอกเพราะว่ามันมีประสบการณ์กับตัวเราก็เลยให้เป็นอย่างนี้เราก็ไปซื้อห่วงทองคำมาใส่
ชิดลิ้นเลย อ่า อืม อืมเขี้ยวชนลิ้นเลยนะ
อ่านะนะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
อันนี้คือวิธีดูของพี่จะได้นั้น พี่จะได้แยกเผื่อมีที่บ้านมีหลายเหรียญ
มีสองเหรียญนะ
อืม
แต่เนี้ยเนี่ยเนี่ยมีอยู่ห้าเหรียญเนี่ย
อ่าแล้วพี่วันนี้กลับไปดูเลย
เออเนี่ยมีห้าเหรียญ
<laughs> เออ
ได้
ผมลง YouTube ผมก็จะบอกบอกให้เลยนะว่าอันนี้ดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขียนไว้ให้เลย
บางครั้งเราเราเราตาสายตาไม่ดีไง
อ่าครับ
ไม่เห็น
มันเหมือนเราดูเหรียญหลวงปู่ทิมผงเชื่อมนะพี่บล็อกทองคำบล็อกอะไรนะอ่าหลวงปู่ทิมเขาก็มี มันจะประมาณนี้แหละ
เหรอ
พระพอเริ่มแบบเริ่มนิยมก็จะเริ่มแยกแยะความละเอียดนะตำหนิแบบตรงนู้นตรงนี้ แยกกันออกมา